ขอเชิญร่วมฟังเทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดก 13 กัน 1,000 พระคาถา ณ วัดแก้วสุริฉาย อำเภอลานกระบือ วันพุธที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป แสดงธรรมโดย พระปลัดสุรพล อิทธิเตโช พระปลัดนำบุญ สัมปันโน ร่วมเป็นเจ้าภาพขันกันเทศ ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เพื่อสร้างบารมี ติดต่อสอบถามได้ที่ พระครูวรวรรณวชิรกิจ 086-936-3572 พระครูสมุเงิน กตสาโร ผู้ใหญ่เกษินี แจ่มจันทร์ ผู้ใหญ่เดือนรอน เจนจบ ผู้ใหญ่บุญสร้อย อินทเสน ผู้ใหญ่บังอ่อน จันนาค หรือที่กรรมการวัดแก้วสุริฉายทุกท่าน ขอกุศลผลบุญนี้ให้ท่านทั้งหลายจงถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยเถิด